สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง BKB Channel กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับฟุตบอลรายการ AFC Champions League วันนี้นะครับ เป็นคู่ระหว่าง Bangkok United เจอกับชุนบุกฮุนไดคู่นี้จะแข่งในเวลา 19 นาฬิกาโดยครั้งที่แล้วนะครับ Bangkok United นะครับ บุกไปชนะไลออนซิตี้2-1 กันเลยทีเดียว นี่นะครับวันนี้ช่วง 5 โมงนะครับกลุ่มก้อนเมฆใหญ่มาแล้วนะครับฝนโอ้โหลมมาแล้ว วันนี้จะตกหนักเหมือนวันที่เจอกับบุรีรัมย์หรือไม่นะครับผมทำให้ฟุตบอลรายการไทยลีกเลื่อนไปนะครับวันนี้จะเป็นฟุตบอลรายการ AFC Champions League นะครับอาจจะไม่เลื่อนก็ได้นะครับผมแต่ยังไงก็อย่าให้ตกไปก่อนเลยครับตกลงมาเลยตกตอนนี้ก็ได้ตอน 5 โมงนะครับก่อนบอลแข่งสัก3 ชั่วโมงก็ยังดีรอระบายน้ำน่าจะทันนะครับผมเนี่ยนะครับบรรยากาศตอน 5 โมงนะครับก่อนบอลจะเริ่ม 3 ชั่วโมงเรียบร้อยครับฝนตกเรียบร้อยตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วยังไงก็ให้ตกลงมาก่อนนะครับก่อนบอลแข่งสัก3 ชั่วโมงก็ยังดีนะครับตอนนี้5 โมงอยู่นะครับผมตกลงมาเลยครับผมจะได้ระบายน้ำทันครับฝนหยุดตกไปแล้วนะครับตกไม่หนักนะครับผมดีเลยอากาศชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะเดินไปตรงที่จุดขายตั๋วนะครับ ตั๋วก็ราคาไม่แพงนะครับผม100-200ก็ได้เข้าไปดูฟุตบอลรายการใหญ่ AFC Champions League นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศหลังฝนตกไปแล้วนะครับผมตอนนี้ 5:30 นะครับบรรยากาศแฟนบอลเริ่มจะทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมของทีม Bangkok United นะครับอันนี้จะเป็นโซนขายตั๋วฝั่งทีมเยือนนะครับราคา200 บาทนะครับผมตรงด้านหน้านะครับจะมีจุดจำหน่ายอาหารด้วยนะครับจะสะดวกแก่แฟนบอลนะครับจะได้ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนมานะครับนี่นะครับเป็นจุดจำหน่ายอาหารด้านหน้าสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมกลับไปเปลี่ยนชุดที่บ้านก่อนนะครับบอลเตะทุ่มหนึ่งน่าจะมาที่นี่ทันตอนนี้เพิ่งแค่ 5:30 นะครับบ้านอยู่ใกล้ๆนี่เองแหละครับผมเดี๋ยวเจอกันในทีนะครับ 1 ทุ่มตรง ขับรถไปเรื่อยกินไปเรื่อย สองแล้วสองแล้วครับมาทันเวลาพอดี เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ BU ถือว่าเล่นดีพอสมควรเลยนะครับเล่นดีเล่นดีมากๆเลย ถือว่า แบงค็อกยูไนเต็ดเล่นดีเลยนะครับผม สามารถนำชุนบุกฮุนไดไป2-1แล้วนะครับในนาทีที่ 61แชมป์กลุ่มไปเลย นี่นะครับตอนนี้แบงค็อกยูไนเต็ดนำไปแล้วนะครับ3-1มันกันเลยทีเดียวนะครับ
ปล่อยเข้ามาเล่นเลย
มาตรงนี้ดิอย่าช้าโอ้ยไปแล้ว โอ้เข้ามาเลย เรียบร้อยเลยไปเร็วๆโอ้โห จานฟาวแล้ว โอ้ยติดไปหน่อยเดียวเอง เอเวอร์ตันครับโอ้โห ชมบอลมาสวยงามมาก หมดเวลาการแข่งขันนะครับเป็นฝ่ายแบงค็อกยูไนเต็ดสามารถชนะชุนบุกไป3-2 3-2 กันเลยนะครับถือว่าวันนี้แบงค็อกเล่นดีพอสมควรเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศของกองเชียร์ใกล้ๆนะครับผมที่ นักฟุตบอลนะครับมาขอบคุณแฟนบอลนะครับ โอ้บอกว่า แบงค็อกยูไนเต็ดนะครับเล่นดีมากเลยนะครับผมวันนี้ที่ชนะทีมจากเกาหลีไปได้นะครับ สุดยอดที่สุดนะครับสำหรับทีมแบงค็อกยูไนเต็ด นี่นะครับอย่างที่ว่านะครับตอนนี้เป็นฝ่ายแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับสามารถชนะชุนบุกฮุนไดไป3-2นะครับน่าจะตอนนี้แบงคอกนะครับอยู่จ่าฝูงนะครับเก็บ6แต้มได้จาก2นัดนะครับ ถือว่าวันนี้แบงคอกเล่นดีพอสมควรเลยนะครับผมที่สามารถชนะทีมจากเกาหลีไปได้นะครับมันมากมันมากจริงๆเดี๋ยวเจอกันนัดต่อไปนะครับ bg pathum united บุกไปเยือนสุโขทัยนะครับเดี๋ยวนัดนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปชมบรรยากาศของทุ่งทะเลหลวงแล้วเจอกันวันเสาร์นะครับ